ทำไมมันเงียบแปลกๆอ่ะ แปลกไปละ ได้ยินอยู่ What the fuck? What the heck? เฮ้ย ปล่อยจอยแล้วมอบถวายอ้าวยิงไม่ตายอีก <laughs> ถวาย ถวายครับถวายเชิญ What <laughs> the fuck? <laughs> What the fuck? ไม่ให้โอกาสแล้วนะ ทำไม่ได้เองอ่ะ <laughs> What the fuck? <laughs> เอ้า skill ทิชชู่ skill ทิชชู่ <laughs> อ้าว ตายละ รอดอยู่รอดอยู่ แกไม่ได้อัพ skill โหลดมาสินะ น่าสงสารจริงๆเลย